สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องวัด Infinity นะครับ วันนี้ก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ วันนี้พอดีเพิ่งสวดมนต์ไหว้พระเสร็จนะครับ ก็เลย นึกขึ้นได้ว่า ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ถูกลอตเตอรี่นะครับ เลข แปดเก้า ทะเบียนรถนะครับ ที่ตามมาหลายๆปีแต่ไม่ถูก ก็เลยมานั่งคิดดูสวดมนต์แล้วไหว้พระ แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนแล้วกันนะ ปกติจะทำเรื่องรถ วันนี้จะเข้าสู่ช่วงมูเตลูดูแล้วรวยที่เคยทำประจำแต่หลังๆห่างเหินไป เพราะว่าไม่ค่อยมีโชคเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูกัน เพราะว่า ผมได้ได้จะบอกว่าไงดี คือไม่แน่ใจว่าจะเป็น เคล็ดลับหรือเปล่า แต่ว่า พอช่วงเมื่อช่วงปีใหม่ช่วงที่ลอตเตอรี่ออกเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาที่ผ่านมาก็ ถูกลอตเตอรี่เลข แปดเก้า ผมก็เลยมานั่งคิดดูว่า เอ๊ะ เราสวดมนต์ไหว้พระตลอด แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่บ้านก็ค่อนข้างเยอะของที่ปรับฮวงจุ้ยต่างๆ เราก็แบบมีมีตลอด แต่ไม่มีโชค วันนี้ก็เลยมา มาบอกทิปท่านผู้ชมนิดนึงว่าก่อนที่ผมจะถูกลอตเตอรี่นะครับ วันนั้นนึกนึกยังไงไม่ทราบว่าจะเดินทางไปต่างจังหวัดก็เลยไหว้พระ คือโดยปกติแล้วผมจะมีพระก็คือนะฮะจะมีหลวงพ่อโสธรที่อยู่ด้านบนนะฮะ เราไหว้ผมก็ด้วยความที่เป็นคนที่แบบ ชอบคิดเองเออเอง แล้วก็คิดว่า เรา เรากราบท่านแบบว่ายังไงดี ก็คือเหมือนกับว่าปกติจะกราบอยู่แค่มุมมุมนี้นะฮะมุมนี้ก็คือจุดจุดนี้นะครับ จุดเดียว แล้วก็จะจะคิดเองเออเองว่าว่าเราเหมือนกับเราได้ทำทำการกราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ครบหมดแล้ว ก็คือเหมือนกับว่าจุดเดียวเลย แต่มานึกย้อนดูครั้งก่อนนั้นเคยถูกลอตเตอรี่ แต่ว่าพักหนึ่งนานแล้ว คือช่วงแรกๆที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็แต่ก็แบบคือช่วงนั้นจะกราบตลอดก็คือเวลาไหว้กราบกราบหลวงพ่อโสธรเสร็จก็คือจะเนี่ยฮะจะมากราบท่านเทพเจ้าฮกลกซิ่วที่บูชา ท่านเทพเจ้ากวนอู ท่านเทพเจ้า กวนเผงไทจื้อ แล้วก็เทพเจ้าจิวฉองกองจองกุนนะฮะนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือจะกราบครบทุกทุกองค์นะครับ แล้วก็นี่อันนี้เป็น เทพเจ้าเฮ่งเจียนะครับ ก็คือจะกราบตลอด แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีองค์ท้าวเทศสุวรรณท้าวเวสสุวรรณที่ที่กราบแล้วก็เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็จะเป็นพระที่ ที่กราบตลอดนะครับ ก็เลยจะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เดี๋ยวขอเรียบเรียงนิดนึง จะบอกว่ายังไงดี ก็คือพอมีพอมีโชคแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมได้มีโชคเหมือนกัน เดี๋ยว ก็คืออยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ในความคิดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบูชาบูชาสิ่งใดนะครับ เราก็ต้องกราบให้ครบนะฮะอย่างอย่างอย่างที่ผมถูกลอตเตอรี่เนี่ยผมกราบท่านหลวงพ่อโสธรเสร็จปุ๊บผมก็มากราบกราบทุกพระองค์ที่ที่ที่บูชานะครับนะฮะแล้วก็แล้วก็ทุกจุดก็เหมือนกับว่าด้วยความที่เราเป็นหัวทันสมัยแล้วก็ แล้วก็แบบ มีความเร่งรีบเช้าจะไปทำงานก็คือแบบกราบจุดเดียว แต่ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนนิสัยใหม่และจะกราบให้ครบทุกองค์ ก็เลยมานั่งคิดดูว่าเหมือนกับคล้ายๆกับว่าเขาอาจจะแบบยังไงอะ เหมือนกับว่าเราเราบูชาแล้วเราก็ต้องกราบให้ครบนะฮะอย่างอย่างฝั่งนี้จะเป็นเทพเจ้าไดโคคุเทนแล้วก็เทพเจ้าเอบิสึแล้วก็เทพเจ้าของญี่ปุ่นก็คือวันนั้นก็คือผมนั่งกราบครบ แล้วก็อธิษฐานนะฮะก่อนที่จะถูกลอตเตอรี่นะครับ ก็ อยากจะฝากท่านผู้ชมเอาไว้แค่นี้นะครับ เพราะว่าเผื่อจะเป็นเคล็ดลับนะฮะเพราะว่าบางคน บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายหลายหลายพระองค์ แต่ว่าเวลากราบอาจจะกราบครั้งเดียวเหมือนกับผมอย่างเงี้ยเพราะว่าคิดไปเองว่า ว่าเราคือกราบเป็นจุดศูนย์รวมทีเดียวเงี้ยแต่บางทีอาจจะ อาจจะจะบอกว่าไงดี อาจจะดวงคนแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะทำแล้วก็ปกติ แต่บางคนอาจจะต้องทำเยอะหน่อย อย่างเราพื้นฐานดวงเราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้มี ความดีเก่าเยอะ ไม่มีบุญเก่าเยอะ บุญเก่าน้อยก็อาจจะต้องมาเร่งสร้างนิดนึงนะครับ ก็เลยจะฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ ก็คือ สรุปง่ายๆคืออยากให้กราบทุกองค์นะครับ ที่เราบูชานะครับ จะเป็น พระพุทธ ที่เราบูชาหรือว่าเทพเจ้าที่เรา เอาไว้ที่บ้านที่เรากราบบูชานะครับ ก็คือต้องกราบแล้วก็ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานำมาบูชาเราต้องกราบเหมือนกับทำความเคารพท่าน แล้วโชคลาภต่างๆ ก็จะเข้ามาเองนะครับ ผมคิดว่า น่าจะมาถูกทางประมาณนี้ครับก็เลยมาบอกท่านผู้ชมก่อน เดี๋ยวรอดู ดูดูอะไรดี เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนพฤติกรรมในการ ในการไหว้พระใหม่การในการกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่ครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่ปีมังกรทอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ